สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พอลลี่ ชาแนล นะคะ ตอนนี้นะคะของก็มาส่งแล้วนะคะอ่าของทำบ้านทับภูเนาะ มาส่ง นะคะ วันนี้สั่งท่อมาด้วยนะคะ แต่เอ่อปูนนะคะรถรถจะมาส่งปูนน่ะจะเป็น วันพรุ่งนี้นะคะ ช่วงบ่ายเนาะ นี่ก็ใช้รถหกล้อมาส่งเลยนะคะ อืมค่ะ
โอ้วันนี้ กิจกรรมที่เตรียมมาเนี่ย ทำบ้านครับปูเหรอครับ
ครับผม
โอ้นะฮะ
โอ้นะครับยัง
สุดยอดเลย
ยังมาไม่หมดนะครับ
รู้สึกว่าจะมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ครับผม เออ
โอ้โครงการสร้างเมื่อคืนเนี่ยหลังคาได้เสร็จแล้ว
โอ้เสร็จแล้วครับ
ครับแล้วก็
ว่าจะเทพื้นอยู่แต่ว่ารถวันนั้นไม่มา
รถ
อ่ารถเขาไม่ว่างรถ
รถปูนเขาไม่ว่างคิวไม่ว่าง
ซีแพคไม่ว่างครับ
โอ
เอ้อ ซีแพคไม่ว่างครับ
วันนี้เลยให้เอาท่อมาก่อน
อ่าต้นครับ
เดี๋ยวก็มาก่อน
เอาท่อมาขุด
กี่วันเสร็จครับช่าง
โอ้ไปเรื่อยๆพี่
<laughs> อย่าถามว่ากี่วัน <laughs> แล้วแต่
ไปถามเดี๋ยวมันโอ้ยมันชัดเอง
<laughs> เร่งอยู่นะเร่ง
กำหนดไม่ได้เลย
ผมเห็นไวมากเลยดูสิเมื่อวานเห็นทำหลังคา
อยู่
เอาไว้ไว้นี่ก็ได้ได้ปูนนะ
แป๊บเดียวเอง นะฮะ ช่างตั้มนี่ทำสองคนกับช่างหว่างนะแต่ไวมากนะสุดยอดเลยนะ
ค่ะ
ทำรู้สึกว่านะลุยแบบเต็มที่เลยนะ
เออครับเอาแบบเต็มที่เลย
วันนี้ก็มีพ่อมีอุปกรณ์ก่อสร้าง
เพราะว่าเราต้องรีบนะเพราะว่างานงานเราคิวงานเราเยอะมาก
คิวงานเยอะมีหลายอย่าง
โอ้คิวงานเยอะมากนะ
นะ มีแต่คนเร่ง
ครับ
ไหนก็ต้องแบ่งเวลาไปดูสวนผักอีก
อันนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านยูทูบเบอร์แบบเต็มตัวแล้วตอนนี้นะตอนนี้เราอยู่ในการก่อสร้าง
นี่ก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะที่สนับสนุนแมงทับพลูนะคะให้ทั้งครัวทั้งบ้านเนาะ บ้านนี้ก็ เอาแบบ มั่นคงแข็งแรงเลยนะคะ
อืม
ทำทำเป็นบ้านปูนเลยนะ
ทำเป็นบ้านปูนเลย
ค่ะแล้วก็มีห้องน้ำในตัวมี เรียกอะไรมีส้วมมีอะไรเรียบร้อยในนี้เลย
ครับผม
โอ
นะคะ
้ เยี่ยมมากเลยนะครับ
ค่ะ ก็ดีใจกับแมงทับพลูเนาะ
ครับผม
นะคะ
มารอบนี้คงตกตะลึงอ้าวทำไมมีบ้านเป็นหลังแล้วนะเพราะว่า
ก็
เพราะเจ้าตัวไม่อยู่
เจ้าตัวไม่อยู่
เจ้าตัวไม่อยู่กับพรุ่งนี้
กลับมาบ้านนี่แล้ว
กลับมาพรุ่ง
ค่ะพรุ่งนี้นะคะคงยังไม่เสร็จนะพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายน่ะรถปูนจะมาวันนี้วันนี้ไม่มีคิวว่างเลย
อ๋อหมายถึงเทปูนใช่ไหมครับอ๋อ
เทปูนข้างล่างนะ ค่ะ ก็ พี่ตั้มกับลุงหว่างก็เร่งเต็มที่นะ
ครับ
เดี๋ยวต้องมีมีงานต่อที่บ้านลุงพลอีกโอ้หลายงานมาก
โอ้จองคิวเข้ามาเนาะ
ค่ะ ค่ะจองคิวเข้ามา
สุดยอดเลย
เออพี่นาทีก็จองตัวไว้บ้านอีกสามหลัง
โอ้
ในในบ้านลุง
เอาเหรอฮะ
<laughs> อันนี้ อันนี้รู้สึกว่าเอ่อยังยังไม่ชัวร์เท่าไหร่แต่เห็นคุยกับพี่ตั้มแล้วเขาจะทำบ้านแบบว่าเขาพักเองอะ
อ๋อ
ในในตัวบ้านลุง
ครับทำอีก
อีกสามหลัง
สามหลัง โอ
อ๋อที่อยู่ด้าน้ข้างใช่ใช่
อยู่อยู่ด้านหลังอะ
อยู่ด้านหลังเหรอฮะ
หลังทางกำแพงเนี่ย
อ๋อตรงด้านข้างนั้นก็ต่อเติมเป็นออฟฟิศถ้าจำไม่ผิดอ๋อใช่ใช่ใช่
อ๋อ เหรอ
ฮะ
ออฟฟิศก็ยังไม่ทำครัวก็ยังไม่ทำ
ตรง
อืม
น้ำตกห้วยบงนี่นะตรงนี้นะ
ไม่ข้างหลังกำแพงนั่นน่ะไอแต่ว่าอยู่ในในรั้วบ้านลุง
อ๋อ อ๋อในรั้วบ้านลุง
อ่าในรั้วบ้านแต่เป็นด้านข้างอ่าด้านในนั่นแหละ
อ่า
อ๋
ด้านใน
ด้านใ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 น
อ
แต่เป็นด้านหลัง
รั้ว
แต่เป็นด้านหลังก็จะมีการก่อสร้างอีกแล้วเป็นบ้านของพี่นาทีเนาะ
เนาะโอเค
ก็ อ่าเรื่อยๆนะเราคือพี่ตั้มเขาก็มีแค่ลุงหว่างเนาะที่ช่วยนะ <laughs> แต่ก็ถือว่าเร็วอยู่นะ
นะฮะ ลุงหว่างสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้
ครับขอบคุณมากครับ
ไม่เหนื่อยใช่ไหม
ไม่เหนื่อยครับมีกำลังใจเยอะ
แล้วก็มีข่าวดีด้วยว่าท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะจะเทพื้นบ้านให้ลุงหว่างนะคะอนุมัติมาแล้วนะ
อ๋
อ้าวมี
คะ
ขอบคุณมาก
ข่าวดี
อ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ข่าวดี
ค่ะ
โอ้ขอบคุณคุณพลลี่
ล่าสุดเกิดขึ้นแล้วนะครับ
คิวต่อไป
แล้วนะฮะ
แล้วก็ขอบคุณ
นะคะ
อ๋
คุณพอลลี่ด้วยนะ
จะ
อ
ครับ
ค่ะเทพื้นบ้านให้ลุงหว่างแต่ว่าต้องบ้านทับภูเสร็จก่อนนะคะค่ะนี่ก็
ครับ เสร็จก่อน ครับผม อ๋อ
เป็นข่าวดีเลย
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะอนุมัติมาแล้วนะคะว่าจะช่วยเทพื้นบ้านให้ลุงหว่างนะคะ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็ในส่วนของค่าแรงนะลุงหว่างก็จะได้กับหนูเต็มๆเหมือนกัน
ได้เต็มๆเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
โอ้ มีแต่เรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นนะ
ที่ให้กำลังใจกับลูกโจ้ของ
ค่ะ
ทุกวันเลยนะครับผมนะฮะ
เรานะฮะ ข่าวดีถือว่าเป็นข่าวดีนะช่างหวานเนาะ
ครับเป็นข่าวดี
ข่าวดี
ข่าวดีของลุงหว่าง
มากเลยนะครับ
ใช่
ก็ขอบคุณคุณพอลลี่แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีมากมากนะ
เพราะว่า อ่าหนูไปเห็นแล้วบ้านอ่ะหนูไปหนูไปเห็นแล้วหนูก็เลยเสนอไปที่ท่านผู้ใหญ่ใจดีว่าลุงหว่างอ่ะอ่าพื้นบ้านยังเป็น
ร่วมอุปการะ
พื้นบ้าน
ดินอยู่
อ๋อยังเป็นดินอยู่อ๋อ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเสนอไปพอดีท่านก็พิจารณาท่านก็บอกว่าโอเคนะก็ได้นะแต่ว่าขอให้บ้านบ้านทับภูเสร็จก่อน
ครับผม
ค่ะก็คืออนุมัติแล้วแล้วก็บอกให้แจ้งลุงหว่างไว้เลยว่าเดี๋ยวทำให้
โอ
ครับ
นะคะ
้
โอ้ขอบคุณมาก
สุดยอด
ค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ
อืมลุงหว่างจะได้บ้านใหม่
ขอบคุณ
ถือว่าเป็นข่าวดีอีกข่าวหนึง
อืม
ค่ะ
นะลุงหว่างเนาะ
จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
เพราะปัจจุบันลุงหว่างก็อยู่กับลูก
ครับอยู่กับลูกนะครับ
เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว
ครับผม
เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว
เนี่ยเมียไม่มี
ไม่มี
ลูกกี่คนนะลุงหว่าง
โสด <laughs> โสดนะโสด
ลูกสาม
ลูกทั้งหมดก็สาม
ฮะจริงเหรอ
ครับ
อ๋อ
มีลูกสามคนเนาะ
แต่สองคนก็โตแล้วก็กินเองกินอะไรก็อืม
โตแล้ว อ๋อก็เหลือน้องคนเล็กที่ยังอยู่กับลุงหว่าง
ก็เรา ครับ ครับ
ค่ะ
ครับผม
ปัจจุบันนี้หัวใจยังว่างเนาะ
อืม
ปัจจุบันใจยังว่าง
หัวใจยังว่าง
ดีใจด้วยนะคะลุงหว่างนะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ส่วนบ้านแมงทับพลูก็น่าจะอีก
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
อืมไม่
อีก
บ้านแมง
เอา
กี่วันดีเนาะแมงทับพลูเนี่ย
ทับพลู ลุงหว่างดีใจด้วย
สาม
ยังไม่
นะ
วัน
เปิดรับสมัคร
โอ้ขอบคุณ
สี่วัน
แต่ว่าสามารถจองได้ครับ
มากครับขอบคุณมาก
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เทพื้นแล้วก็ค่อยได้ก่อเพราะว่าต้องเทพื้นก่อนนะถึงจะก่อก่อกำแพงได้ก่อ
ลุงหว่างลุงหว่าง
ผนังได้
ครับผม
แต่สามารถจองได้
นี่ก็เอาของมาลงใช่ไหมครับคุณพอลลี่
ค่ะ
จองจองไว้
ทำห้องน้ำด้านหลังด้วยเหรอคะ
มีห้องน้ำใน
ห้องน้ำในตัวบ้าน
ในตัว
ห้องน้ำในตัว
ครับเปิดรับสมัครตอนไหน
ทำเหมือนห้องหนูอะแต่อันนี้จะจะกว้างกว่าห้องหนูนะเพราะหกเมตร
กว้าง
หกเมตร
ค่ะ
อ๋อของคุณพลี่ห้าเมตร
อันนี้ ค่ะใช่ เพราะว่าบ้านบ้านบ้านหนูมันเป็นบ้านเก่าของพี่
อ๋อ เป็นโครงเดิมอ๋อโครงเดิม
ใช่โครงเดิมมันเลยได้แค่นั้นก็เอาแค่นั้น
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
แต่ตัวนี้คือสร้างใหม่เลยก็คือข้างหน้านี้สี่เมตรข้างยาวข้างหลังไปหกเมตร
อ๋อ หน้าสี่
ค่ะ
หน้าสี่ยาวหก
ยาวหกนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับผม
ก็มีของมาส่งครับปูเนาะทำบ้านนะ
ก็เอาอุปกรณ์มาลงนะครับนะ
นี่ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
มีรองนะครับเขาก็คือจะทำบ้านของแมง
ค่ะ
ที่สร้างบ้านให้น้องแมงนะคะ
ทับพลูนะครับนะ
นี่ก็คืบหน้าไป
มีอุปกรณ์
ก็รู้ว่าอยู่ไหมนี่
มากครับ
ทำบ้านของแมง
ก็
ยังไม่กลับ
ทับพลู
อ่า
บ้านเลย
กลับต่างจังหวัด
สำหรับพี่ๆยูทูบเบอร์ก็ทำความดีกันไว้นะคะเดี๋ยวท่านมองเห็นท่านก็เดี๋ยวจะช่วยทุกคนนะคะท่านก็ให้กำลังใจทุกคนทำงานทำหน้าที่อ่ายูทูบเบอร์ให้ดีที่สุดนะนะคะ
ครับ
คือเดี๋ยวท่านมองท่านจะดูทุกช่องนะคะเดี๋ยวท่านจะมองเองนะคะก็ให้กำลังใจพี่ๆทุกคนไม่ต้องไม่ไม่ต้องน้อยใจ
บางคนอาจจะน้อยใจอ่าบางคนอาจจะน้อยใจ
เออไม่ต้องน้อยใจเดี๋ยว
เอ๊ะทำไมฉันไม่เห็นได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวทำดีต่อไปค่ะเดี๋ยวท่านก็จะมองเห็นเองนะคะค่ะ
สำหรับคลิปนี้ครับบ้านทับภู
นะครับผมแล้วก็เป็น
เริ่มก่อสร้าง
อุปกรณ์
ตอนนี้ก็มีอุปกรณ์มาส่งนะฮะสำหรับ
ระยะต่อไปก็ต้องลุงหว่าง
การก่อสร้างบ้านแมงทับ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดี
นี่นะคะ
พลู ครับ
ข่าวดีมากเลย จะ
มีรอง
ดีใจด้วย
ค่ะ
คืนนี้ก็น่าจะเสร็จ
<laughs> น้องก้าวต้องมาทำช่วยแล้ว
อันนี้มันก็คาดเคลื่อนไปอีกเนาะมันไม่แน่นอนเนาะเพราะว่า ว่ารถซีแพคมัน
รถซีแพคคิวไม่ว่างไงถ้าเทพื้นได้ก็คือก่อได้เลยไงอันนี้มันเขานัดมาพรุ่งนี้ตอนช่วงบ่ายไม่รู้จะกี่โมงอ่ะ
กว่า แปดสิบแล้วแต่ละ ก็เที่ยวละพันเที่ยวละ
เดี๋ยวละถ้ารถใหญ่แบบนี้อ่าพันหนึ่ง ใช่ค่าช่างถ้าจะถ้าอ่าของลุงหว่างนี่คือช่างตั้มเขาไม่เอาค่าแรงไง อืมช่างตั้มเขาก็ทำให้ลุงหว่างเลย ก็คงจะต้องช่วยกันนั่นแหละกับลุงหว่างนั่นแหละอืมแต่ว่าค่าซีแพคก็คือผู้ใหญ่ใจะดีท่านจะจ่ายให้ อ่า นี่นะคะ สั่ง
เล่นนะครับเป็นงงเงี้ยก็ได้เด้อนะครับ บล็อก โอ้มีอะไร
นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พอลลี่ ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ